เหมือนปลานิลนะไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับ ปลามันทรงแปลกๆนะฮะ จะมีปลาหลายตัวเหมือนกันนะครับในนี้ ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีใครเอาได้นะฮะ รกขนาดนี้นะครับ ขนาดปืนยิงปลานี่ยังเสียวเลยนะฮะว่ายิงแล้วจะเอาไม่ขึ้นนะ ตรงมันก็เหมือน ปลาแรดนะครับแต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ บางตัวก็เหมือนปลาหมอนะ ดูมันสารพัดปลาไปหมด โอ้ปลาสลิดครับปลาสลิดใหญ่นะฮะ ตัวเป้งๆนั้นเลยฮะ โอ้สลิดตัวใหญ่มากนะครับ โอ้มี ตัวนั้นน่าจะเป็นชะโดนะ แต่ตัวไม่ใหญ่ แต่ปลาสลิดตัวใหญ่มากเลยครับ กี่ตัวใหญ่ขึ้นไม่ไปทางไหน นี่เราก็ว่าทรงมันแปลกๆนะ ปลานิลก็เหมือน ปลาแรดก็เหมือนนะฮะ แถมเป็นปลาสลิดใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากนะเยอะมากด้วยนะฮะ ตรงนี้มันเป็นดงปลาสลิดเลยนะเนี่ยโอ้โห ว่าจะบุ๊บบุ๊บงั้นน่าจะเป็นช็อกเกอร์นะ ยิงไม่ทัน ตัวใหญ่มากนะสลิด แต่ยิงยากมันขึ้นตึ๊บน้ำทีเดียวแล้วก็ลงเลยนะฮะ ไม่ค่อยมีเวลาให้เล็งเท่าไหร่ โอ้โห น่าจะไม่โดนนะ โอ้โหลอยตัวเป้งๆเลยนะปลาสลิดนะฮะ เรียบร้อยฮะ สลิดตัวใหญ่มากนะ นี่ฮะ แต้มแรกมาแล้วนะครับ เยอะมากเลยนะฮะ ดูนะครับโอ้โห ตัวสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวปลากันนะฮะ ปลาสลิดมันเยอะจริงๆนะฮะ นี่ก็ทำท่าจะลอย เงาให้ดำนะ จะรอตัวที่มันลอยแบบ จังๆนะฮะไม่งั้นยิงยากวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลยครับเล็งค่อนข้างยากนะฮะ ไม่โดนนะครับปลานิลนะฮะ เรียบร้อยฮะ เอ้า อุ้ยหลุด โอ้โหมันพันหญ้าฮะ เฮ้ยลากไปพันหญ้าหลุด เสียดายเลยนะ ไกลมากครับนู่นเลยนะฮะ แต่ละตัวนี้ขึ้นระยะ ไกลๆทั้งนั้นครับ ลกๆนี่ก็มีแอบขึ้นนะฮะ เหมือนจะเป็นปลานิลหรือเปล่า ไม่โดนนะ ขึ้นปิ๊บแล้วก็ลงเลยนะฮะ และระยะก็ไกลไกลนะฮะ ก็จะเห็นมันลงแล้วนะครับ โอ้ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะฮะ หน้าท่อนะ อุ้ย ไม่โดนแล้ว หนีไปขึ้นริมโน้นเลยนะฮะ เดี๋ยวดักอยู่ตรงนี้แล้วครับ นี่เหมือนจะมีหลายตัวอยู่ นู้นเลย โหยังไกล โอ้ เสียงน้องปึ๊กนะฮะ มันน่าจะปัก พวกหญ้านะฮะ โอ้วันนี้เป็นวันที่ มือไม่หมานสุดๆเลยนะฮะ และนั่นเป็นวันที่มาเจอหมาย ปลาไม่ใหญ่นะครับ เจอปลาสลิดในวันแบบนี้นี่ โอ้โหยิ่งเหนื่อยเลยฮะ เก็บสายเหนื่อยนะครับ โดนก็หลุดนะฮะ บอกว่าเล่นเอาเหนื่อยยังไม่เจอตัวใหญ่เลยนะครับ วันนี้ ปลาสลิดล้วนๆนะครับ ออกหมายมาตั้งแต่เช้านะฮะ ไม่มี ปลาอื่นมาแทรก แล้ว ระยะยิงก็ยังไกลเลยนะครับ ประมาณสัก15หรือ20เมตรได้นะฮะ คือปลาก็ถือว่าขึ้น มีจุดที่มันขึ้นนิ่งๆให้ยิงอยู่ หลายทีนะครับ แต่เอาไม่โดนนะฮะ ก็เดี๋ยวน่าจะ ยิงกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้ตัวก็น่าจะกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยว มีธุระต่อนะฮะ เสียดายตัวเนี้ยไซส์ใหญ่เลยนะฮะ โดนแต่ไปพันไม้ครับ หลุดไปซะงั้น เดี๋ยวค่อยแบบโอ้โหแดด จ้าเลยไม่รู้แบบนี้ปลาสลิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยแดดแรงขนาดนี้ เดี๋ยวลองเดินไปดูในคลองแป๊บหนึ่งครับว่ามีปลาไหมนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูปลาสลิดกันใหม่นะครับ แดดเริ่มแรงจัดนะฮะปลาน่าจะไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับ เหมือนเมื่อเช้าตอนล่มๆที่เรามาเนี่ยปลา ผุดดีนะ ก็มีขึ้นแต่ตัวไม่ใหญ่นะ มีขึ้นมาผุด ลอยบ้างนะครับแต่ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่น่าจะหลบหมดแล้วนะครับ ก็คงจะขอฝากเพื่อนๆไว้เพียง มันจะเป็นปลานะ อุ้ย ไม่โดนแล้วนะ ฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ